สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากปากช่องมาตรงแบบแถวท่างอยนะครับ เนี่ย แล้วออก <laughs> ไม่รู้ขับมาทำอะไร แต่ว่าเขาบอกว่าให้ขับออกมาเล่น แล้วก็เลยเออเออเออเดี๋ยวขับมาดูสักหน่อยนึงว่าแบบมีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าพอขับมาปุ๊บ อะไรอ่ะ <laughs> พอขับมาปุ๊บ อะไรอ่ะ เราต้องไปตรงไหนอ่ะ เราต้องขับไปตรงไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเขาแบบ ขับมานั่งเล่นอะไรกันอะไรแบบ feel แบบนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่เหรอ อ๋อขับไปแบบลึกๆตรงนู้นมีอันนู้นเหมือนจะมีของขายนะ ยาวๆเข้าไป อ๋อมันเป็นแบบลานกว้างๆอะเนาะ เออ ก็ลองแบบ ก็ลองขับไปดูสิ ผมมีแต่หมาเต็มเลย พอเขามาปิกนิกกันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออมา feel แบบว่ามาปิกนิกปิกอะไรอย่างเงี้ยนู่นคือที่เห็นนั้นคือแบบทางรถไฟนะครับ เนี่ยทางรถไฟความเร็วสูง เอ่อกรุงเทพ NakhonRatchasima แต่ว่าในกล้องน่าจะไม่เห็นหรอกแต่ว่าเราเห็นเสาเป็นแบบเนี่ย เรียบไป โอ้ อ๋อมันเป็นทางยาวๆไปเลยเนาะ อ๋อให้มาดูประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> มันมีแบบร้านของกินตรงเมื่อกี้อ่ะ ถ้าเข้าไปข้างในมีอะไรไม่รู้ ลองลองลองขับไปเรื่อยๆทุกคน ดูบรรยากาศเผื่อว่าว่ามีอะไรน่าสนใจอุ้ย มีคลอง อ๋ออันนี้ตรงนี้มันไม่ใช่อันนั้นเหรอ มันไม่ใช่แบบ อะไรนะ เขื่อนเหรอ หรือว่ามันยังไม่ถึง ตรงนี้มันยังไม่ถึงเขื่อนอีกเหรอ เนี่ยเขามาปลูกข้าวโพดกันเต็มเลย โอ้ไร่เป็นไร่ข้าวโพดหมดเลย อุ้ยนก เออเอาสิ <laughs> ก็เอาสิ ก็ขับรถเล่น <laughs> feel แบบขับรถเล่น มันมีร้านมีขายของด้วยตรงเนี้ย ขายของกินเอ้ย ก็ตกหลุมไปเลยสิ ผมต้องขายแตงโมอุ้ยลูกละสามสิบห้าบาทเองเหรอ ก็คือ มัวแต่มองทางฝั่งด้านนู้นไม่ได้ดูใกล้ๆรถก็ตกหลุมกันไปเลยสิ เออเออเออ <laughs> หมดแล้วมั้ง เขาน่าจะให้อยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่น่าจะได้ขับมาด้านในหรอกเพราะว่าด้านในน่าจะไม่มีอะไร ตรงนู้นก็คือเป็นทางยกระดับปะ เนี่ย นู่นอ่ะ อ๋อ ออกไปทะลุกับถนนเข้า korat ไง อุ้ยแต่เราก็อยากไปเนาะอยากลองขับไปแบบให้มันสุดดู นี่ไง อ๋อนู่นไงเห็นน้ำละ น้ำมันลด พอสมควรนะเนี่ย ขับมาตั้งไกลแล้วอ่ะยังไม่เจอน้ำเลยนุ่นนู่นตรงนู่นอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงจะห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย โอ้โหอุ้ยน้ำลดเยอะมาก ฝั่งด้านนู้นเป็นรถไฟความเร็วสูงฝั่งด้านนี้เป็นแบบว่าทางทางด่วนเนาะ มีคนมาปั่นจักรยานเล่นด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไง คือน้ำมันลดถึงขนาดว่ามาทำ เกษตรกรรมกันได้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยนี่เขามาปั่นออกกำลังกาย โอ้โห ลงลงไปด้านล่างได้เลยอ่ะ โอ้ตรงนู้นลงได้ไหมเฮ้ย feel นี้มัน feel เหมือนแบบอันนั้นเลยอ่ะ feel เหมือนแบบลพบุรีอ่ะที่อยู่ริมเขื่อนเหมือนกันแล้วก็ มา มาให้อาหารน้องแพะน้องแกะ มีรถมีรถเต็มเลย เข้ามาเที่ยวเหมือนกันเหรอ แต่ว่าถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดน้ำท่วมถึงหรือเปล่า ถนนมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยโอเค อุ้ยน้ำแห้งมาก ไม่ใช่แห้งธรรมดาแห้งมาก ดู ถึงขนาดคนมาทำเกษตรกรรมกันได้เลย อุ้ยมีไอไอติมด้วยอ่ะ อ๋อ อ๋อ ก็มาเที่ยวกันก็ก็ขี่รถเล่นกันไปเลยสิจบจบ อุ้ยมีหอยขายด้วยทุกคน อ๋อมีมีหอยขายด้วย <laughs> มันมันมันจะไปถึงไหนเนี่ย มันจะ โอ้โหมันขึ้นฝั่งนี้ได้เลยอ่ะ กับ korat เลยเนี่ย <laughs> กับ korat ได้เลยนะเนี่ย โอ้ มันคนมันมาฝั่งนี้ก็ได้เลย สุดยอด ลัด Pakchong ออกมาฝั่งนี้เลย แต่ว่าถามว่ามาทำไมฝั่งเนี้ยมัน <laughs> มัน มันทุรกันดาร อ๋อ เราว่ามันน่าจะหมดแค่นี้แหละทุกคนเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว พูดนะ ทางยกระดับ พูดนะน้ำอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ลึกๆนู่นนะ โอ้ย โอ้ยเธอ อะไรอะสีส้มๆตรงนั้น จอดขายอะไรหรือเปล่า โอ้นี่ตรงนี้เป็นแบบ เป็นคลองเป็นอะไรอย่างงี้นะ รถ รถพุ่มพวงเหรอ ไม่น่าใช่ อุ้ย แต่ว่ามันเป็นแบบ มีข้าวเกรียบมีอะไรห้อยนะ โอ้ยถ้ามีน้ำก็ซื้อน้ำกินดีกว่าเราอะหิวน้ำกินนะ อุ้ยเนี่ยมีน้ำด้วย อุ้ยซื้อน้ำกินก่อน <laughs> หิวน้ำพอดีเลย โอ้บรรยากาศอะ อุ้ยเขาหาปลา ตรงนั้นเขาหาปลา เนี่ยบรรยากาศดีอยู่นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาซื้อมีข้าวไข่เจียวด้วย <laughs> เออโทษครับเอาน้ำครับโอ้มีลูกชิ้นแบบนี้ครับเอาน้ำ แก้วหนึ่งครับหนึ่งแก้ว
แก้วน้อยหรือแก้วใหญ่ค่ะ
แก้วใหญ่อะไรครับ โอ้ยลูกชิ้น มีลูกชิ้นมีข้าวไข่เจียว นี่มีลูกชิ้นมีข้าวไข่เจียว กินลูกชิ้นด้วย เอาลูกชิ้น กินลูกชิ้นนี้ได้เลยลูกชิ้นนี้ นี่ ส้มตำก็มีเด้อทุกคนดูนุ่นดูบรรยากาศ เออ มาเอาแล้วเขาก็ไปนั่งกินกันตรงนู้นนะ
น้ำยังค่ะ
เป๊ปซี่ครับ เฮ้ยยำลูกชิ้น เดี๋ยวสั่งอันนี้ก่อนนะทุกคน ได้มาแล้วทุกคนลูกลูกชิ้นกับน้ำนะครับนี่เขาจะมีร้านขายอยู่นี่มีข้าวไข่เจียวมียำลูกชิ้นมีส้มตำอะไรอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองขับไปตรงนู้น ไป ดูวิวดูบรรยากาศอยู่ตรงนู้นเนาะ ไปไปเดี๋ยวลงไปกัน โอ้บรรยากาศแบบว่า <laughs> เป็นลานกว้างเหมือนลพบุรีเลยเนาะที่มันจะเป็นแบบลานแบบนี้แล้วก็เขาก็จะเอาแบบว่าแพะมีแกะมีอะไรเงี้ยมา ปล่อยแล้วก็แบบว่าให้คนมา เดินบรรยากาศแล้วก็นี่คือมีร้านสีส้มๆนะนะมีร้านขายของอยู่หนึ่งร้านนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือขายน้ำขายส้มตำขายของกินอะไรต่างๆนานานะใครจะมาแบบว่าตอนเย็นๆเนี่ยมาปูเสื่อแล้วก็มานั่งกินอะไรตรงนี้ได้นะแล้วเราก็จะมานั่งเราก็จะมานั่งชมวิวตรงนี้แหละหน่อยนึงเดี๋ยวกิน ลูกชิ้นแล้วก็เดี๋ยวขับรถกลับละประมาณสิบกิโล <laughs> ขับมาดูประมาณนี้เพราะว่าคือมีคนบอกว่ามันสวยแบบอย่าลืมไปนะอะไรเงี้ยคือมาปากช่องหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยได้มานะก็เลยบอกว่าเออไหนลองลองมาดูซิว่าบรรยากาศที่แบบว่าเออเขาก็แนะนำเนาะให้มามาดูบรรยากาศมาแบบขับรถเล่นขับรถเที่ยวดูชมอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยก็เลยแบบเออได้ได้ได้เดี๋ยวมาก็คือทะลุออกมาจากปากช่องมาถึงปุ๊บนี่ออกไปนี่คือ ออกไปนี่คือเข้าไปถนนมิตรภาพเลยนะ กรุงเทพ NakhonRatchasima แล้วเนี่ย คือยาวไปถึงนู่นได้เลยนะ <laughs> เออเข้า NakhonRatchasima ได้เลยนะเนี่ย บรรยากาศประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวฉันนั่งกินลูกชิ้นแล้วก็น่าจะน่าน่าน่าจะแบบอีกแป๊บหนึ่งก็ กลับแล้วเพราะว่าก็ตอนนี้ ห้าโมงเย็นแล้วกลับไปก็น่าจะแบบ เอารถไปคืน เอารถไปคืนเสร็จปุ๊บเราก็ เราก็ไป เอ่ออันนี้ต่อ ไปเดินตลาด ประมาณนี้นะครับ เย็น <laughs> ให้ดูบรรยากาศ แถวนี้ก็มีน้องหมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมหนุนเรือ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับให้ดูประมาณนี้นะครับ ขับรถเล่นเดี๋ยวนั่งกินอะไรแล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว ค่ำละ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เราไปถึงนู้นเลยอ่ะจนเกือบสุดนะครับแล้วก็พอย้อนกลับมาอันนี้ก็จะเป็นแบบมุมมหาชนเนาะคนก็จะมาเยอะนิดนึงฝั่งด้านนู้นก็มีของกินเนี่ยมีของกินขายมีเก้าอี้นั่งด้วยนะ เนี่ยยาวไปถึงตรงนู้นเลย ก็มีร้านขายของคนก็จะมานั่งปิกนิกกันอะไรอย่างนี้นะครับ จุดนี้ นี่ สามารถขับขับมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรมาได้นะ แล้วก็มา อ่าอาจจะไปแบบ ไปทางนู้นไปดูบรรยากาศก่อนแล้วก็ย้อนกลับมามานั่งปิกนิกตรงนี้ได้พระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน <laughs> แล้วมาเก็บตกบรรยากาศให้ดูนะฮะฝั่งด้านนี้ว่าแบบมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันก็จะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าค่ำแหละก็จะถึง ก็ประมาณแบบสิบยี่สิบนาทีอ่ะ ไปไปเดินทางกลับ ไปที่ตัวเมืองปากช่องแล้วนะครับ